สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่ในการลงทุนมีความเสี่ยงนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆเพื่อเป็นการสนับสนุนนะ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้ก็จะอยู่กับเช้านี้กับ Binance จริงๆมันก็ไม่เช้าแล้วนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนะข่าวนะ Shiba Inu เนี่ยก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็บวกไปถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ตั้งแต่แถวๆนี้ลากไปไกลเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยบวกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเกินแล้วก็ได้ เพราะว่าช่วงช่วงเนี่ยถ้าดูตั้งแต่วันที่สิบ ยี่สิบหกเดือนสิบสองนะ ก็อยู่ที่แถวๆเกือบแปดร้อยแล้วก็ไม่กี่วันก็จะเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหก็ยังอยู่ราคาเจ็ดร้อยกว่าอยู่นะ ตอนนี้นะก็จะบวกเกือบน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้นะโหมหาศาลมากนะ บวกแรงแรงต่อเนื่อง และคาดว่าน่าจะแรงได้อีกนะ Shiba Inu นะ เหรียญตำนานผู้ฆ่า Dogecoin นะตำนานผู้ฆ่า Dogecoin นะฮะใกล้แตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะโหนี่ก็จะแถวแปดร้อยนะ ถ้าไปถึง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อย นี่ก็แปด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ่าแล้วก็ตัวอ่า ยู เอส ดี ที นะ ยู เอส ดี ที อ่านี่น่าจะหลุดจากตัวปรับแล้ว ยู เอส ดี ที แล้วก็ Luna Classic ก็ปรับตัวลงนะ เนื่องจากต้องรอเขาปิดโหวตปิดโหวตในชุมชนกันนะ เพราะว่าเขาจะโหวตกันสามวันนี่ก็เหลืออีกสองวันนะครับน่าจะรู้เรื่องแต่ราคาตอนนี้ก็ปรับตัวลงมาเดิมนะ ราคาเดิมๆของเขานะไปดูก่อนนะขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ก็บวกลบกันขึ้นมาแล้วอันนี้อ่ะ ยู เอส ดี ที นะ หลังจากที่ขึ้นแรงเนี่ยก็อยู่แถวๆ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งสองสอง แค่นั้นเอง แล้วก็ปรับตัวไปถึงปู ศูนย์จุดศูนย์สี่หก จริงๆก็บวกทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะ แต่ว่ามันก็เป็นเส้นตรงนี้นะอ่ะแล้วก็ปรับตัวลงมาตัวแถวนี้ไม่รู้จะร่วงไปอีกหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะ ใครซื้อนี่อืมแพงมาก ราคาบวกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าสำหรับ ยู เอส ดี ที Classic หรือก็สำหรับ Luna Classic นะก็ตอนที่ก่อนจะขึ้นเนี่ยก็ร่วงไปถึงแบบอืมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกแปด แล้วก็ดีดขึ้นไปนะแถวสองหนึ่งนะแล้วก็ปรับปรับปรับตอนนี้ก็เหลือแถว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นะไม่รู้จะรับไหวหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะตัวนี้นะอ่า Luna Classic เราไปดูสิบอันดับบน Binance นะ อันนี้ก็ Bitcoin อันดับหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน อ่ะ สองหมื่นสามพันสามร้อย ก็อยู่แถวๆนี้ สองสาม วันแล้วนะ แต่ก็ถือว่ายังแข็งอยู่นะ เห็นนักวิเคราะห์นะหลายคนถ้าเกิดจะเป็นขาขึ้นนะ ก็ต้องอยู่แถวๆ สองหมื่นสามพัน ให้ได้ ถ้าหลุดลงกว่านั้นก็ลำบากนะ อ่ะ อันนี้ก็แทบจะไม่บวกไมโล Ethereum ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะ บวก ศูนย์จุดสาม ชิบะเนี่ยเป็นอันดับสามนะ โอ้โห เรียกพันสี่แล้วกันพันสี่เจ็ดเจ็ดแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจเรียกศูนย์นะ อ่า Dogecoin Dogecoin นี่ก็ตามมานะปามแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ ถึง Elon Musk จะไม่มีอะไรนะก็ขึ้นขึ้นนะ เอ็ก อาร์ พี อันดับห้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะ Matic ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บวกขึ้นมานะ จะเอา สอง ดอลลาร์ให้ได้เลยราคาบวก หนึ่งจุดหก นะ เอ พี ที เนี่ยก็ ทรงๆเนี่ยนะเห็นเห็นยูทูบเบอร์เกาหลีนะ <laughs> บอกจะรอให้ถึง ห้าสิบเนอะอาจจะเป็นจริงก็ได้นะอ่าทำเล่นไปเพราะมันเป็นขาขึ้นพอดีนะลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี สามร้อยยี่สิบเก้า โอ้ยังแข็งอยู่นะ บี เอ็น บี เนี่ยอันดับแปดนะ เอ อี ที ซี นะผมก็ซื้ออยู่ตัวนี้นะไอตัวใน เอช ไอ วี อี ไม่รู้เขาคิดอะไรกันนะต้องตามไปดูสมัยก่อนถูกมากซื้อมาโอ้โหเดี๋ยวนี้ขายกินหมดแล้วนะตอนนี้เนี่ย อ่ะไปดูฝั่งนี้กันสักเล็กน้อยนะโหฝั่งนี้ก็ขึ้นบึมบัมบึมบัม เอ็ม ที ดี นะ วันนี้บวกฝั่งนี้ก็ลบเยอะนะ ช่วง ไอ้ฝั่งนี้ก็คือช่วง สองสามวันก่อนที่มันบวกเยอะนั่นเองนะโอ้ Power Ranger นะแล้วก็ Banana นะกล้วยก็มานะแหวดก็มาหลายๆตัวนะ ไปดูอันนี้กันมั่งอ่า ฟีเจอร์นะอันดับหนึ่งเนาะ A A I N G X ไม่รู้เขาเทรดอะไรกันนะตัวนี้นะ เอ้ย จี อาร์ ที ก็มา หนึ่ง ไอ เอ็น ซี เอช นะ หลายตัวไม่ค่อยรู้จักวันนี้นะ อ่าแล้วก็ เค เอ็น ซี นี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ็กซ์ ที แซด นะมีหลายๆตัวนี้บวกขึ้นมานะ Sandbox โอ้โหนี่ก็ขวัญใจเหมือนกัน Matic อี ที ซี นะอ่า หลายๆตัวนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะขายของกันเล็กน้อยใครยังไม่มีกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่ง Binance ใครไม่สมัครสมัครผ่านลิงก์ได้นะทุกคนทั่วโลกใช้ คนไทยก็ใช้สมัครเพียงหนึ่งนาทีนะความปลอดภัยสูงเชื่อถือสูงยืนยันตัวตนเพียงสามสิบนาทีแค่นั้นใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ okx นะก็เว็บเทรดนะผลตอบแทน หนึ่งถึงสาม ตอนนี้ปรับถึง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้สึกนะ ก็ฝากรับผลตอบแทน Luna Bitcoin Ethereum ได้ตัวอื่นก็ไปฝากรับผลตอบแทนได้นะใครจะกู้มาเทรดแล้วก็เราก็ปล่อยเหรียญไว้เราก็จะได้เงินจากเขานะเทรด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้กูคอยก็กู้สูงมาก Warren Future หรือ Margin ก็ยัง ปล่อยสูงอยู่นะถ้าเทียบกับ Binance Binance ก็ไม่ค่อยปล่อยนะเทรดขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือต่ำกว่านั้นนะอ่าใครสนใจสมัครนะกูคอยก็เป็นแบบอีกหนึ่งเหรียญต้นน้ำเทรดขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือต่ำกว่านั้นมี พูไว้ฟาร์มเงินฟาร์มเหรียญมากที่สุดในบรรดา Exchange ที่เคยเจอนะแล้วก็ มีหลายเหรียญมหาศาลหลายพันเหรียญเลยนะ ถึง สองพัน ก็ได้นะจำไม่ได้นะมีกี่เหรียญเยอะมากๆ เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้นะอ่าสมัคร L Bank ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญต้นน้ำต่ำกว่านะ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็มีสกุลเงินเทรดต้นน้ำมากมายก็มีเหรียญเกลือก็เยอะนะก็ระมัดระวังโอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ กับ ช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V หนึ่ง ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย